ไปต่อเนื่องกันที่ความเคลื่อนไหวของสโมสรโอลิมปิกลียงนะครับทีมดังจากลีกฝรั่งเศสล่าสุดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเมมฟิสเดปายปีกจากเนเธอร์แลนด์มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอลิมปิกลียงครับสโมสรในลีกฝรั่งเศสคว้าตัวเมมฟิสเดปายกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของแมนยูครับไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเพิ่มสูงถึง 21.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,041 ล้านบาทโดยเตรียมแถลงข่าวนะครับโดยเดปายก็บอกว่าเขาเองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับตลอด 18 เดือนที่ค้าแข้งอยู่ในถิ่นโอลด์ แทรฟฟอร์ดดาวเตะวัย 22 ปีมาอยู่กับปิศาจแดงด้วยมูลค่า 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1.25 พันล้านบาทในช่วงฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ภายใต้การนำทัพของหลุยส์ฟานกาลนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยโดยลงเพียง 1 เกมเท่านั้นในยุคของโจเซ่มูรินโญ่นะครับ
Coach is saying, I think
ฤดูกาลนี้เดปายก็บอกว่ามีการโพสต์ข้อความผ่าน twitter นะครับขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำตลอดระยะเวลาที่เจ้าตัวเป็นเรดเดวิลคนหนึ่งจะไม่มีวันลืมทุกกำลังใจของทุกคนอย่างแน่นอนนะครับส่วนนายใหญ่คนปัจจุบันนะครับโชเซ่มูรินโญ่ก็มีการกล่าวถึงเดปายนะครับบอกว่าการย้ายไปอยู่กับโอลิมปิกลียงเนี่ยแมนยูไนเต็ดได้พ่วงสัญญาในการซื้อกลับเอาไว้ด้วยนะครับพร้อมกับกล่าวชมดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับบอกว่าเขาเองมีความเป็นมืออาชีพมากที่แสดงให้เห็นมาโดยตลอด 18 เดือนที่ผ่านมานะครับ เดปายครับลงเล่นให้กับแมนยูในทุกรายการ 53 นัดนะครับแต่ยิงไปเพียง 7 ประตูและยิงไป 2 ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นเองครับ